กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านครับ เช้าวันนี้ทานตะวันก็จะมานำเสนอเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ 16 เรื่อง ขอเป็นผู้นำบุญในการ ประกาศให้สาธุชนสายบุญสายธรรมได้ทราบ ในเรื่องราวของมหาทานบารมีและได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้กับการสร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชจังหวัดสุรินทร์ วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ทานตะวันได้รับรหัสพิเศษจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาในเช้านี้ในทางไลน์ ทานตะวันก็ได้อนุโมทนาสาธุการกับ การ ประกาศการร่วมบุญ มหาทานบารมีในการสร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลก ที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราช ทานตะวันจึง อนุโมทนาสาธุการในบุญครั้งนี้ เมื่อจิตของทานตะวันนั้นเป็นสมาธิแล้วทานตะวันก็ได้เห็นไมค์ทองคำ ที่ทางโลกทิพย์ส่งมาให้ คือจะให้ทานตะวันนั้นได้ใช้ไมค์ทองคำจะทำยังไงให้แก้ไขรหัสให้ไมค์ทองคำนั้นได้กลายเป็นไมค์เพชรให้ได้ และทานตะวันจึงขอโลกทิพย์ไปอีกอย่างว่าถ้าไมค์ทองคำมาแล้วลูกก็ขอพู่กันทองคำด้วยขอรับ โลกทิพย์จึงมอบพู่กันทองคำมาให้ หนึ่งด้ามให้ทานตะวันนั้นได้ใช้ ในการสร้างสื่อ เกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำธรรมะ กึ่งพุทธกาลให้กับสาธุชนได้ทราบ แล้วก็ตอนนี้ได้รับไมค์ทองคำมาแล้วก็จะได้นำมาใช้ในการประกาศในช่วยในการแนะนำให้ผู้คนนั้นได้มาเจอกับสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะและก็การเข้าสู่การเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ในระดับต่อไปนะครับ ในสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะนั้น ก็ได้มีบุญแรกนะครับที่เป็นมหาทานบารมีก็คือการสร้างพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของตอนนี้ก็อยู่ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเป็นจุดที่หนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่ไว้รองรับพลังพุทธบารมีที่ส่งตรงลงมาจากพระนิพพานและแพร่คลุมขยายไปทั่วโลกจักรวาลในขณะนี้อยู่ตอนเหนือของประเทศไทย และบัดนี้ในจุดที่สองนั่นก็คือธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งกำลังก่อสร้าง ดำเนินการอยู่ในขณะนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราช ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้ที่สนใจที่จะสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้ร่วมบุญกันได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดทานตะวันก็จะนำภาพต่างๆมาเสนอในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีช่องทางของเบอร์โทรศัพท์ และก็ช่องที่จะสามารถเอารหัส QR code จาก LINE ได้เพื่อร่วมบุญในครั้งนี้ แล้วก็ศึกษากับมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ซึ่งเป็นธรรมะกึ่งพุทธกาลที่ส่งตรงลงมาจากพระนิพพาน เรื่องเหล่านี้บางท่านอาจฟังครั้งแรกนั้น ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แปลก และก็เชื่อได้หรือไม่ แต่เมื่อท่านนั้นได้เปิดใจสัมผัสมาฟังนิทานทำจิตใจเหมือนกำลัง นั่งฟังนิทานที่ทานตะวันนั้นเล่าให้ฟัง แล้วทุกอย่างก็จะเกิดความแจ่มชัดกับท่านได้อย่างแน่นอนครับ การสร้าง มหาทานบารมีนั้น ก็ขออธิบายในระดับการแสดงธรรมของทานตะวันนะครับ ตอนนี้ทานตะวันถ้าเป็นเหมือนตำรวจเนี่ยก็ไม่ใช่ตำรวจที่แต่งเครื่องแบบนะครับ ก็จะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบแล้วกันนะครับ ก็จะมีเฉพาะพลังภายใน แต่กำลังภายนอกนั้นก็อาจจะไม่เหมือนพระภิกษุสงฆ์ท่านที่จะมาแสดงธรรมได้แต่ทานตะวันนั้นก็อยู่ในกายของ ฆราวาสแต่จิตนั้นก็ มีความก้าวหน้าอยู่แล้วระดับหนึ่ง ก็สามารถที่จะแสดงเรื่องราวเหล่านี้ให้กับในระดับของผู้มีบุญสัมพันธ์กับตนเองนั้นได้ทราบนะครับ เรื่องแรกก็คือการสร้างมหาทานบารมีหลายๆท่านก็ทราบแล้วว่าการสร้างทานนั้นจะเกิดผลอะไรในกฎแห่งกรรม ก็จะมีเรื่องพุทธประวัติของพุทธองค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาดกต่างๆ หรือว่าเรื่องของ10ชาติที่พุทธองค์นั้นทรงมาเป็นพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะมาบรรลุเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีเรื่องของพระเวสสันดรชาดก แล้วก็ในเรื่องราวต่างๆ ทานตะวันก็ได้รับเรื่องราวของคำว่าเสียสละ มันหมายความว่าวันนี้เมื่อเรามีทรัพย์ เราจะรักษาทรัพย์ได้อย่างไร นั่นก็คือการที่เรานำไปทำเป็นบุญ แล้วให้ทรัพย์นี้ มาหนุนเราในปัจจุบันนี้ แล้วก็ไปหนุนเราในอนาคตข้างหน้า แต่หากว่าเรามีทรัพย์อยู่ก้อนหนึ่ง เราหวงทรัพย์เอาไว้ สุดท้ายแล้วทรัพย์นั้นก็ต้องสูญเสียไปโดย เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ไม่ว่ามันมีอะไรมาทำให้มันสูญเสียไปจากมีผลต่างๆ มากมาย คนมาขโมยบ้าง หรือน้ำท่วมเกิดภัยพิบัติ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับ หรือเราป่วยต้องไปรักษาโรค สุดท้ายเงินนี้ก็ต้องหมดไปอยู่ดี หรือนะครับ เราอาจจะตายจากทรัพย์ก้อนนี้ ทรัพย์ยังอยู่ แต่เราตายจากทรัพย์ไปแล้ว ทุกอย่างมันก็ต้องจากกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นหากเรานั้นได้ใช้ปัญญาธรรม ก็คือการเสียสละทรัพย์นี้นะครับ ตั้งแต่เรามีสติมีปัญญาอยู่ รู้แล้วว่ามันต้องเสียอยู่ดี แต่นำมาเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนา สุดท้ายแล้วทรัพย์นี้ก็จะกลับมาตามกฎแห่งกรรมอยู่ดีครับเราปลูกสิ่งใดไปสิ่งนั้นก็ย่อมกลับมาหาเราอยู่ดีเช่นเรามีเมล็ดข้าวอยู่1เมล็ดเรานำไปปลูกในผืนนาที่อุดมสมบูรณ์ข้าวนั้นก็จะโตเป็นต้นข้าวและมีรวงข้าวมีเม็ดข้าวเป็นร้อยเป็นพันกลับคืนมานี่ก็คือการได้ทำบุญกับพื้นที่ที่เป็นเรียกว่าเนื้อนาบุญก็คือการที่นำเม็ดข้าว1เม็ดไปปลูกในนาที่สมบูรณ์นั่นก็คือการใช้ปัญญาธรรมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเม็ดข้าวเนี่ยถึงเราไม่นำไปปลูกสุดท้ายมันก็ต้องจากเราอยู่ดีนะครับไม่ว่ามอดมากินนะครับปลวกมากินหรือมันอาจจะเป็นอะไรของมันไปอย่างนี้หรือเม็ดข้าวยังอยู่แต่เราก็ต้องตายจากเม็ดข้าวนั้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการใช้ปัญญาธรรมเป็นการเสียสละนะครับให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณชน แล้วก็ผลก็จะกลับมาหาเรา ประการที่2สำหรับผู้ที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่นะครับวันนี้เราต้องการ ศีลธรรมสมาธิและก็ปัญญา การสร้างธรรมจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือการ ทำให้ตัวเราเองนั้นนะครับเป็นจุดที่มีปัญญา ที่พัฒนาก้าวหน้าขึ้น หลายท่านที่ปฏิบัติธรรมนะครับแต่ตอนนี้ยังขาดในเรื่องของบารมีด้านปัญญาธรรมเพราะฉะนั้นการสร้างบุญในครั้งนี้นะครับสร้างธรรมจักรใหญ่ ที่สุดในโลกก็จะเป็นจุดหนึ่งให้เรานั้นได้สร้างเหตุไว้ในทางของกายหยาบและผลในทางโลกทิพย์ก็จะเกิดตามเรามาเช่นกัน ก็เราจะเป็นผู้ที่มีปัญญาเราจะเป็นผู้ที่มีธรรมะเข้ามานะครับ ระดับที่3ก็คือระดับของผู้ที่ต้องการที่จะเข้าสู่พระนิพพาน โอกาสนี้แหละครับโอกาสของการสร้างธรรมจักรใหญ่กึ่งพุทธกาลนี้จะเป็นพลังมาหนุนให้บารมีของเรานั้นเติมเต็มจนเราสามารถที่จะใช้ปัญญาของเรานั้นละสังโยชน์ได้ทั้ง10ประการชำระล้างกิเลสทุกอย่างได้สะอาดหมดจดด้วยพลังของธรรมจักรกึ่งพุทธกาล บัดนี้หลวงแม่กุจพรและองค์พญาธรรมิกราชพระพุทธเจ้าน้อยทรงน้อมธรรมลงมานับเป็นเวลา10ปีแล้วหากเราเฉลี่ย1ปีนั้นก็คือ365วันหากหลวงแม่นั้นได้น้อมมาทุกวันนั่นก็คือเอา365คูณด้วย10จะตกประมาณ 3,650 คลิป แต่ความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้น้อมมาทุกวันแต่ในแต่ละปีนั้นก็ไม่น้อยไปกว่า300คลิปต่อปีเพราะฉะนั้นนำ300มาคูณด้วย10ก็ออกมาเป็น 3,000 คลิป ขึ้นไปเพราะฉะนั้นบัดนี้การสร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือการสร้างให้มีจุดรองรับพระธรรมที่พระองค์จะส่งลงมาอย่างวัฏฏะสงสารแห่งนี้เพื่อมาจุดช่วยดวงจิตให้เข้าถึงพระนิพพานให้กลับคืนสู่พระนิพพานบรรลุกันเป็นพระอรหันต์จำนวน 4,000 ล้านดวงจิต และนี่ก็คือบุญอันยิ่งใหญ่เมื่อสร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกเสร็จแล้วก็สามารถที่จะน้อมพระธรรมลงมาได้มากยิ่งขึ้นและพระธรรมเหล่านี้ก็จะไปน้อมนำผู้คนเข้ามาปฏิบัติได้ ซึ่งจะตรงตามเกี่ยวกับกำหนด หรือว่าเป้าหมายหรือว่าแผนการที่พระพุทธองค์ทรงได้วางเอาไว้ นี่ก็คือเรื่องราวที่ทานตะวันก็จะแสดงประมาณ 3 ระดับนะครับ ไว้ในคลิปนี้ และก็ถ้าหากว่ามีเรื่องราวที่สามารถที่จะมาเล่าเรื่องราวนี้ เพิ่มเติมได้ก็จะนำมาทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ทานตะวันก็ได้ทำการไขรหัสแล้วในเช้านี้นะครับ ด้วยการมาแนะนำเรื่องของการสร้างบุญมหาทานด้วยการสร้าง ธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลก ก็ขอให้ผู้มีบุญทุกท่านนะครับ เมื่อได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว ก็สามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ทางมหาวิทยาลัยธรรมราชและก็ร่วมบุญนี้ เพื่อท่านนั้นเองจะได้เข้าถึงความสุขอันแท้จริง ก็คือพระนิพพานกันทุกดวงจิตนะครับ สำหรับวันนี้ทันวันก็ขอจากไปก่อนนะครับ กราบนอบน้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ